สวัสดีค่ะจีด้านะคะ ชื่อมุกวิเศษผู้ริยะวันนี้หนูจะมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับการอวยพรและการเติบโตกับพระเจ้าของหนูนะคะ หนูมาโบสถ์ครั้งแรกเพราะแม่ชวนมาตอนที่แม่ชวนมาหนูก็อยากรู้ว่าที่เขามาโบสถ์กันเขามาทำอะไรกันบ้าง หนูก็เลยตามแม่มา ครั้งแรกที่มาโบสถ์หนูก็ขึ้นไปบนโบสถ์ใหญ่ หนูก็ได้ขึ้นมานมัสการที่โบสถ์ใหญ่ และได้ฟังคำเทศนา แต่หนูรู้สึกว่าคำเทศนาถูกจัดเตรียมไว้เพื่อผู้ใหญ่ทำให้หนูรู้สึกว่าฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจ อีกทั้งยังไม่มีเพื่อนและไม่มีคนในวัยเดียวกัน ในแต่ละสัปดาห์ที่มาก็เป็นเพียงการนั่งเฉยๆและมาอยู่เป็นเพื่อนแม่เท่านั้นค่ะทำให้หนูไม่ค่อยอยากจะมาโบสถ์เวลาแม่ชวนมาหนูก็จะพยายามหาข้ออ้างเพื่อที่จะไม่ต้องมา ในช่วงที่หนูหายไป หนูก็กลับไปเป็นเด็กอารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย หงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆต่างๆ จนครั้งหนึ่งที่แม่ชวนหนูมาโบสถ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากเลิกโบสถ์วันนั้น ในระหว่างที่กินข้าวอยู่ก็มีพี่ยูทินคนนึงเข้ามาชวนให้หนูลองไปเข้าคริสตจักรเด็กดู หนูก็เลยลองตามพี่เขาไป หนูก็เข้าไปในคริสตจักรเด็ก ได้ร่วมนมัสการกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน ได้ฟังคำสอนในคริสตจักรเด็กทำให้หนูรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายมากขึ้น จากที่หนูไม่เข้าใจอะไรเลย หนูก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นทำให้หนูเริ่มอยากมาโบสถ์บ่อยขึ้นทำให้หนูได้เริ่มเรียนรู้เรื่องต่างๆ เริ่มเข้าแคร์ เริ่มฝึกอธิษฐาน ใช้เวลากับพระเจ้า เริ่มอ่านพระคัมภีร์ทำให้หนูเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองจากที่เป็นคนอารมณ์ร้อนก็ใจเย็นลง จากที่หงุดหงิดก็เป็นคนอารมณ์ดี ไม่ค่อยหงุดหงิดกับอะไรง่ายๆ จากที่เคยโมโหเพื่อนโกรธเพื่อนก็อารมณ์ดีกับเพื่อนมากขึ้น จากที่เป็นคนไม่ชอบให้อภัยก็ให้อภัยคนอื่นมากขึ้น เมื่อหนูเริ่มโตขึ้นหนูก็ได้เข้ามาในยูทีน แล้วก็ได้เข้ามาเริ่มรับใช้จากเรื่องเล็กๆ เช่นการทำความสะอาดโบสถ์ การเตรียมโบสถ์วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุด และหนูยังได้เข้าร่วมชมรมสตรีทแดนซ์ที่ทำให้หนูได้นำความสามารถของหนูไปใช้ในการรับใช้พระเจ้า ในการแสดงเปิดค่าย ปิดค่ายทำให้หนูได้ร่วมรับใช้ในส่วนนั้นด้วยค่ะ พอเข้าสู่วัยรุ่นก็มีการทดลองต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการติดเพื่อน การติดเรียน ปัญหาส่วนตัวต่างๆ ทำให้วัยรุ่นบางคนหายไปจากโบสถ์ แต่หนูยังมาโบสถ์มาแคร์ มาร่วมรับใช้ต่างๆ เป็นเพราะว่าหนูได้มีพื้นฐานมาจากคริสตจักรเด็ก ในการเรียนพระคัมภีร์ที่ทำให้หนูรู้ว่าพระเจ้าคือใคร และการมาโบสถ์เป็นสิ่งสำคัญของชีวิตคริสเตียน จึงทำให้วันนี้การเดินติดตามพระเจ้าไม่ติดขัดอะไรค่ะ แต่เป็นเพราะว่าหนู เติบโตมากับคริสตจักรเด็กทำให้หนูมีพื้นฐานต่างๆทำให้หนูยัง ติดสนิทกับพระเจ้าอยู่ยังมาโบสถ์มาแคร์เป็นประจำ อีกเรื่องที่อยากขอบคุณพระเจ้าก็คือ พระเจ้าอวยพรหนูในเรื่องสติปัญญาการเรียนที่หนูมี ผลการเรียนที่ดี ถึงแม้ว่าหนูจะไม่มีเวลาไปเรียนพิเศษเหมือนเพื่อนคนอื่น ที่เขาเรียนกันจนดึกจนดื่นยังไม่ได้กลับบ้าน แต่ว่าหนูไม่ได้เรียนพิเศษ แต่หนูก็ยังมีคะแนนมีเกรดที่ดี ด้วยการพึ่งพาพระเจ้าในการอธิษฐานขอสติปัญญาทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มเรียน ในการเฝ้าเดี่ยว การอธิษฐาน การแสวงหาพระเจ้า การใช้เวลากับพี่เลี้ยง การเข้าที่โมทีต่างๆ สุดท้ายนี้หนูก็อยากจะหนุนใจเพื่อนๆที่เห็นคำพยานของหนู หรือว่าผู้ปกครองที่มีลูกมีหลาน อยากให้ลองชวนมาเข้าคริสตจักรเด็กดูนะคะ เพราะว่าคริสตจักรเด็กจะช่วย สอนคำสอนต่างๆ ที่เป็นพื้นฐานไปทีละขั้นทำให้ เด็กๆเติบโตมากับพระเจ้าอย่างดีทำให้เมื่อโตขึ้น เขาจะยังติดสนิทกับพระเจ้าอยู่ไม่หลงหายไปจากพระเจ้า ก็ขอบพระเจ้าสำหรับคุณแม่นะคะ ที่ช่วยผลักดันหนูให้มาเข้าคริสตจักรเด็ก เพราะตอนนั้นหนูเป็นคนที่ติดแม่มาก แล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะมาเข้าคริสตจักรเด็กเท่าไหร่ เวลาไปไหนก็ตัวติดกันตลอด แต่เพราะคุณแม่ที่ช่วยผลักดันให้เห็นความสำคัญของการเข้าคริสตจักรเด็กในการเรียนพระคัมภีร์ทำให้หนูมีพื้นฐานและรักพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ